ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Channel Wi Wi เย้ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีแขกคนสำคัญของเรา นั่นก็คือพี่ไลท์นั่นเอง เย้ เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
นี่นะคะอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจนี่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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ติดตามผลงานพี่ไลท์สนับสนุนพี่ไลท์นะคะ ได้ทางเพจนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีคำถามจะมาถามพี่ไลท์ของเรา นั่นก็คือคำถามแรกเลยละกัน พี่ไลท์เคยมางานที่เชียงใหม่ไหมคะ
ถ้าพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยมาก็หลายรอบแล้วนะมาค่อนข้างบ่อยแต่ว่าถ้าเป็นงานคอสเพลย์เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลย
อืม
ที่ได้มา
ค่ะ แล้วก็รู้สึกยังไงกับงานแรกที่ได้มาคะ งานกาดการ์ตูนเชียงใหม่
งานกาดการ์ตูนก็คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังแบบว่างานจะต้องอลังการงานสร้างอะไรเงี้ยในใจตอนนั้นคืออยากมาเที่ยวแล้วก็แบบเอ้ยมี
ค่ะ อืม
week ที่แบบจะมีงานคอสเพลย์ที่เชียงใหม่พอดีอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ก็เลยแบบรวมไปด้วยกันหมดเลยทั้งงานคอสแล้วก็เที่ยว
อ่า นี่เห็นอยู่ว่าพี่ไลท์ไปเที่ยวสวนดอกไม้
ใช่ค่ะสุดยอด
อ่าติดตามค่ะ เอฟ ซี
number one นะเอาไปเลยค่ะมงลงเท่านั้
แสดงขอบคุณค่ะ
น
ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็นี่เรามาถามคำถามล่าสุดดีกว่าที่ทุกคนต้องรู้จักแน่เลยเกี่ยวกับเกม Genshin Impact อยากจะถามว่าพี่ไลท์เล่นอยู่ไหมคะเกมนี้ฮิตฮอตมากเลยตอนนี้
อื ม อยากจะสารภาพว่าคือใจอ่ะอยากจะเล่นมากๆแต่ไม่มีเวลา
อื ม
เปิดเข้าไป <laughs> เปิดเข้าหน้า login ใส่เลยเรียบร้อยแล้วก็เดินสำรวจแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไม่มีเวลาเลยอยากเล่นอยากเล่นเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะกลับไปเล่นแบบจริงจังแล้วก็จะปั้นตัวละครเอาไว้มาเล่นแน่นอนนะคะ
ได้แน่นอนนะคะ พี่ไลท์ confirm อยากให้พี่ไลท์ลองเล่นสนุกจริงๆ
ใช่ ใช่
อ่า
คือแบบเห็นภาพมันสวยแล้วมันอยากเล่นน่ะในใจเล่นนะคือแบบเวลาไม่เอื้ออำนวยจริงๆเศร้ามาก
เห็นว่าที่ผ่านมามี cos เกม Genshin ไปแล้วบ้าง
ใช่
อยากจะรู้ว่าในอนาคต
น้องกี้
อ่า น้องคลีนะคะ
<laughs> อ้าวเหรอน้องคลีเอ้ยแม่
เป็นคลีเลยนะคะ อร่อยหอมเอาไม่ใช่
เดียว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 ไม่น่าใช่นะ
โอเคค่ะ แล้วอย่างเงี้ยมีแผนที่จะ cos ตัวละครใน Genshin ตัวต่อไปไหมคะ ไม่ต้องบอกก็ได้ แต่ว่าแบบคิดไหมมีแผนไหม
ได้ได้บอกได้ฮะ special สำหรับช่องนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าเรา
อ่า
cos อะไรอ่ะนี่คือแบบอุบมาจริงๆอ่ะมีชุดแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ
ฮะ อ่า
อีกตัวหนึ่งที่ทำชุดอยู่ตอนนี้ก็คือน้องซูโครส
น้องซูโครส my god
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเร็วๆนี้อาทิตย์หน้าน่าจะได้ cos แล้วแหละน้องโมนา
คุณโมนา
<laughs> ใช่สองตัวนะอีกจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แน่นอน
อย่าลืมติดตามนะคะทุกคน อ่า แล้วก็วันนี้รบกวนเวลามากแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่ไลมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตโบกมือบ๊ายบายกล้องด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย